สวัสดีครับกิตติรีวิว สินค้า ขายของช่อง รีวิว by กิตติ วันนี้จะสาธิตวิธีการผ่าไม้ไผ่แต่ก่อนอื่นกิตติจำหน่ายนะบอกตรงเลยครับว่าจำหน่ายครับสินค้า ก็คือจำปาผ่าไม้ไผ่จำปาผ่าไม้ไผ่ เพื่อนๆสามารถสั่งมาได้นะครับเราผลิตตั้งแต่2ซี่ถึง16ซี่อันนี้คือตัวอย่าง2ซี่นะฮะ คมอยู่ฝั่งนี้ นะเส้นผ่าศูนย์กลางของมีดอันนี้นะฮะ6 นิ้วครึ่งนะครับ นะ6 นิ้วครึ่ง3 ซี่3 ซี่ก็คือตัวนี้ นะตัวนี้คือ4ซี่นะฮะ ตัวนี้ คือ5ซี่ นะฮะ แล้วก็มีถึง16ตัวนี้ก็6ซี่เดี๋ยวจะสาธิตผ่า3ซี่ให้จำนวนซี่ไม้ไผ่เท่ากันนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง6 นิ้วครึ่งนะไม้ไผ่เล็กใหญ่ได้หมดเลยตัวอย่างนะครับวิธีการผ่านะครับให้มีดฟั่มลง ให้คมหายขึ้นนะคมหายขึ้นแล้วหาโคนของไม้ไผ่ที่เราจะผ่า3ซี่นะครับลำเล็กลำใหญ่ได้หมดเลย ให้ไม้ไผ่อยู่ในวงเนี้ยได้หมดอันนี้ไม้ไผ่เลี้ยงนะฮะ เดี๋ยวก็วิธีการ1จับมีดขึ้นมาถ้าไม้ไผ่ยาวเกิน2 เมตรถึง 5-6 เมตร กระแทกลงกับพื้นนะฮะนี่คือ3ซี่นะฮะเสร็จแล้ววิธีการ ให้ตวัดปลายมีดเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะครับส่วนคนไหนถ้าซื้อสินค้ากิติ นะครับต้องการในมีดเนี่ยมีน้ำหนักก็หาอะไรมาอัดที่ด้าม อย่างเช่น เหล็กหรือว่าไม้นะฮะ วิธีการนะครับให้เรากระแทกให้น้ำหนักแบบแรงโน้มถ่วงของโลกกระแทกลงจากข้างบนลงมานะฮะ แล้วแต่เราจะใช้วิธีการนะกระแทกไปเรื่อยๆหรือจะ ทำแบบนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะฮะ นี่ แล้วแต่เราไม้ไผ่ที่ผ่าง่ายคือไม้ไผ่สดนะครับ ก็แห้งแบบนี้ก็ผ่าได้เหมือนกันแต่มันจะเหนียวเหนียวกว่าปกตินะฮะ เนี่ยแห้งแบบเนี้ย นี่คือผ่าอุปกรณ์ผ่า3ซี่นะครับ นี่ เราผ่าตัวนี้ไม่ว่าเราจะทำแคระหรือว่าทำโต๊ะนะโต๊ะแคระนะ ทำเก้าอี้นะแคระที่เป็นเก้าอี้เป็นใช้ไม้ฟากอ่ะหรือว่าฝากระท่อมไม้ไผ่นะเนี่ยเราสามารถผ่าให้เท่ากันได้ โอเคนะ เนี่ยเราสามารถผ่าเร็วผ่าไว ผ่าแล้วรับรองว่า หานเราเดินไวนะหานเสร็จไวไม้ไผ่เนี่ยซี่เท่ากันใครอยากได้ เบอร์โทรศัพท์ add ไลน์กิติอย่างเดียวเป็นสินค้าออนไลน์นะครับ 0959480521 แล้วก็ดูใต้คลิปอีกทีหนึ่งหน้าปกคลิปด้วย add ไลน์มานะครับอย่างเดียวนะครับโทรมารับแต่ว่าไม่สามารถสั่งได้ต้อง add ไลน์สั่งตัง add ไลน์อย่างเดียวก็คือออนไลน์อันนี้ไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วย จำปาผ่าไม้ไผ่วันนี้ลาก่อนนะครับสั่งเลยครับสวัสดีครับ